จตุจักรจันทบุรีไม่ได้มานานแล้วนะ อากาศเย็นๆแบบนี้ต้องแวะหาอะไรแซ่บๆกินซะหน่อยแก้เบื่อ ร้านอะไรวันนี้ ยำ แล้วนี่ก็ยำ นี่ก็ยำ ยำ ทะลักอีกด้วย อ๋อ
ยำแซ่บแสบดาก
หมูหมึกกึ้ง โอ้โห มีน้องม่อนด้วย ต้องจัดซะหน่อยแล้ว โอ้โห อีกรอบ นี่น้ำยำหรือนี่ ว้าว ไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยว
ก็ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว
ต้องบอกครับว่าวันนี้จะ
ไม่แซ่บไม่ใช่ร้านนี้
โอ้โหกลิ่นจี๊ดมากเลย
อะไรเพิ่มไหมคะ
หมึกกรอบมากฮะรวมมิตรใช่ไหม กับเหลารวมมิตร เนี่ยดูน้ำยำ นะฮะ ทำไมใช้ชื่อว่าแซ่บแสบขนาดนี้
อ้าวต้องลองน้ำยำของเราไม่เหมือนใครนะน้ำยำเป็นสูตรต้นตำรับของเราเอง คือสูตรนี้เฉพาะร้านอย่างเดียวมีที่นี่ที่เดียวจ้ะ
ไหนดูน้ำนะฮะอันนี้คือน้ำยำ
ค่ะ
สูตรที่คิดค้นเองอ่ะ
ใช่แล้ว อันนี้หนูทำเองถ้าใช้กับน้ำปลาร้าเนี่ย ความนัวจะนัวมากแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยค่ะ
จุดเด่นของร้านคืออะไร
นี่แหละจุดเด่นก็คือตัวนี้แหละ
ห มูทะลักเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อทำไมหมูมันทะลักหมูทะลักก็คือหมูสับ
ใช่แล้วทะลวงเลย
ออกมา
ถ้าใส่เส้นมาเนี่ยจะเป็นพวก เป็นยำวุ้นเส้นยำเส้นแก้วหรือยำมาม่าแต่ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเหลาค่ะเป็นรายการเหลานะเหลารวมมิตรหมูทะลักค่ะแบบนี้ แล้วน้ำยำตัวนี้เก็บได้เป็นเดือนค่ะ
เหรอฮะ
น้ำยำใช่เป็นเดือนเลยค่ะ
นี่ มีขายด้วยฮะ
มีขายค่ะเราก็จะทำขวดเล็กๆประมาณนี้
อันนี้มีขวดนี้ขาย
ใช่แต่ทุกทีมันจะเป็น 1.2 แต่อันนี้มัน 1.8
อ๋ออันนี้เผ็ดมากเผ็ดน้อย
ค่ะ นี่อยู่ระดับกลางค่ะ
ระดับกลาง
ใช่
มีขายแยกด้วย
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
20 บาท
เฮ้ย20 บาทเอง
ค่ะถ้าไม่ใส่ตู้เย็นอยู่ได้3 วันถ้าใส่ตู้เย็นใส่ได้เป็นเดือนค่ะ ถ้าลงกับปลาร้าไม่คาวรับรอง อันนี้พริก3 อย่าง
พริกอะไรบ้าง
พริกขี้หนูสวนพริกแดงแล้วก็ พริกขั่ว
นี่ยังเห็นพริกอยู่เลยนะ
ใช่แต่รับรองน้ำยำดีมาก
การทำน้ำยำไว้ก่อนกับการยำสดมันต่างกันตรงไหน
คือหนึ่งมันเป็นสูตรเนาะเวลาเราทำอ่ะของมันจะได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยู่คนอื่นขายก็ น้ำยำตัวเดิม สูตรเดิมแต่ถ้าเราลองให้สมมุติว่าเรามีพนักงานทำเนี้ย
อ๋อ
สูตรมันก็จะเพี้ยนไป เพราะว่าระดับมือของคนเราไม่เท่ากัน
หมูเยอะมากอ่ะ
มาด้วยกันไหมอะไรเพิ่มไหมคะ
หมึกกรอบ หมูยอดีนะ เฮ้ย
เป็นสูตรเลยนะหมึกนะ
หมึกกรอบมากฮะ
80 บาท
ครบ3รส เปรี้ยวเค็มหวาน มาครบเลย อันนี้เผ็ดระดับไหน
กลางค่ะ
กลางสบายๆกินได้
เหมือนโจโจ้ไม่เผ็ดไม่ขาย
ดูหมูเว้ย เนี่ยฮะ หมูตั้งแต่ชั้นบน จนไปถึงชั้นล่าง <laughs> หมูทะลัก หมึกกรอบมาก หมึกกรอบมาก ของร้านนี้ใหญ่ใหญ่ทุกอย่างครับ หมึกสายก็ตัวใหญ่ กุ้งก็ถือว่าตัวใหญ่นะเนี่ย การใส่ข้าวโพดลงไปเนี่ยนี่คือดีนะ จริงๆถ้าบอกว่าเขาใส่วุ้นเส้นเข้าไป มันช่วยได้บ้างนะช่วยตัดความจี๊ดจ๊าดซึ่งบอกตรงๆว่าน้ำยำโอ้โหรสจี๊ดจ๊าดมาก สมชื่อร้าน สมชื่อจริงๆ แต่ว่าการมีข้าวโพดอย่างเงี้ย อันนี้ช่วยได้ทำให้รู้สึกว่ามันมีความหวานของข้าวโพดนิดนึง นะฮะ มันทำให้รู้สึกว่า คลายเผ็ดลงไปได้พอสมควร เท่ากับว่าเขาคิดมาแล้วว่า การมีข้าวโพดลงไป มันจะช่วยทำให้มันรสชาติมันกลมกล่อมขึ้นไม่ใช่โดดจี๊ดจ๊าดจนเกินไปนะฮะ ในการกินยำที่แบบว่ามีน้ำยำไว้เรียบร้อย สำเร็จรูปนะฮะซึ่งเขาเรียกว่า การันตีรสชาติที่คงที่นะฮะแล้วก็แน่นอนจากแม่ค้าเนี่ยปรุงให้ได้ตามสูตรจริงๆนะฮะมาพิสูจน์ได้เลยว่ากินแล้ว มันเข้าเนื้อนะฮะมันเข้าไปในอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเครื่องยำนะฮะอันนี้บอกได้เลยว่า ไม่เซ็งนะครับรสชาติเรียกว่าเข้มข้น อืม อะไรขายดีสุดแน่นอนหมูทะลัก
ใช่เลยนี่แหละใครมาก็หมูทะลักค่ะ
อืม
ถ้าถามจริงๆกันที่ลูกค้าจะได้กำไรหนูว่ารวมมิตรหมูทะลักลูกค้าได้กำไรแน่ได้เนื้อสัตว์ด้วยอย่างปลาหมึกเนี่ยเราใช้2หนวดเนี่ยเท่ากับ1ตัวนะ
อ๋อ อืมอืม
ใช่ แล้วก็กุ้งเราก็คัดไซส์ให้
อื
อย่างหมูยอเนี่ยเราคัดนะคะแต่ขายดีจริงๆคือหมูทะลักนี่แหละช่วงนี้เราก็ใช้หมูเยอะขึ้นพอเริ่มมีคนละครึ่งด้วยนู่นด้วย
ม อ๋อมีคนละครึ่งด้วย
ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
อืม
อันนี้ก็เปิดได้ประมาณจะ2 เดือนแล้วเนาะ
อืม
ค่ะก็ผลตอบรับก็โอเค มันมีเผ็ดมากเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดน้อยนี่ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีแค่กลาง
ถ้าเผ็ดน้อยไม่ใช่ยำ
ใช่แล้วมันก็จะไม่แสบนะถ้าแบบนั้น
ไม่ใช่คอนเซ็ปต์ ไม่อ๋อมันต้องแซ่บมาร้านนี้ต้องแซ่บ
มีกลางค่ะลูกค้าบางทีลูกค้าเขามาขอแบบขอเผ็ดน้อยที่สุดเราบอกว่า มีจะเป็นกลางนะคะแต่เราจะพยายามที่จะเอาพริกออกให้พยายามเอาเป็นน้ำให้แทนแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่มันก็ต้องมีพริกไปแต่จริงๆยำนะคะยำมันก็ต้องมีการรสจัดนะ
อ่า
ถ้าจะแบบว่าจืดๆเลยก็ไม่ใช่เนอะเราก็เข้าใจลูกค้านะแต่พยายามที่เราก็ปรับให้ลงเยอะแล้วแหละแต่ตอนแรกที่มาก็แสบจริงๆแล้วค่ะแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ระดับกลางทานได้เด็กก็ทานได้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ฝากร้านด้วยนะคะ
อ๋อ อืม
ร้านยำแซ่บแสบดากค่ะหลังโรบินสัน Chanthaburi นะคะตลาดจตุจักรค่ะ
อืม
ยำแซ่บแสบดากค่ะน้ำยำเรามีขายนะคะ
อืม
แยกน้ำยำได้ค่ะ
อืม
ในปริมาณ 1.2 ค่ะนี่20 บาทนะคะ
20 บาทเอง
20 บาทค่ะ
20 บาทเอง
นี่ก็ 20 บาทค่ะ
20 บาทเอง
ค่ะ